สวัสดีค่ะทุกคน แล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ Layana Resort and Spa ค่ะ รีสอร์ทระดับ 5 ดาว ที่ตั้งอยู่บนหาดพระแอะเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ รีสอร์ทนี้นะคะ มีห้องพักเพียง 57 ห้องเท่านั้น ทำให้มีความเงียบสงบเหมาะแก่การพักผ่อนมาก ๆ เลยล่ะค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปดูห้องแบบ beach villa ที่มีพื้นที่ใช้สอยถึง 59 ตารางเมตร ถ้าพร้อมแล้วตามเรามาเลยค่ะ ก่อนอื่นขอเล่าวิธีการเดินทางมาที่รีสอร์ทก่อนนะคะ เราเดินทางมาจากกรุงเทพมาลงที่สนามบินกระบี่ เราใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมง ระหว่างการเดินทางจะต้องมีการข้ามเกาะด้วยแพขนานยนต์อีกประมาณ 15 นาที เราสามารถนั่งอยู่บนรถ หรือถ้าใครอยากยืดเส้นยืดสาย ก็สามารถลงไปเดินเล่นได้เช่นกันค่ะ โดยทางรีสอร์ทเนี่ยเขาจะมีรถรับส่งจากสนามบินให้บริการกับลูกค้า โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม ก่อนวันเดินทาง เจ้าหน้าที่จะติดต่อมาเพื่อ confirm เที่ยวบิน ตารางเวลาการเดินทาง ถือว่าสะดวกมากๆเลยค่ะ เมื่อข้ามฝั่งมาแล้ว อีกอึดใจเดียวก็ถึงรีสอร์ทแล้วค่ะ และนี่ก็คือห้องพักของเรานะคะ เป็นห้อง Beach Villa 3 ค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะจะอยู่ติดกับสระว่ายน้ำส่วนกลาง ริมทะเลเลยล่ะค่ะ เมื่อเข้ามาในห้องนะคะ ส่วนแรกที่เราจะเจอเลยก็คือโซนห้องนั่งเล่นค่ะ โดยเขาจะจัดชุดโซฟาขนาดใหญ่นะคะ เตรียมไว้ให้เรา และด้านนี้นะคะ ก็จะมีจอทีวีขนาดใหญ่เช่นกันค่ะ จะเป็นทีวีแบบสมาร์ททีวีนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องเสียง เครื่องเล่น DVD และข้างๆกันนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องชงกาแฟแบบแคปซูลของ Nespresso พร้อมแคปซูลกาแฟไว้ให้ค่ะ ด้านล่างนะคะ จะมีมินิบาร์แล้วก็มีตู้เย็นค่ะ มาดูในส่วนของเตียงนอนกันบ้างนะคะ เข้ามาจากห้องนั่งเล่นนะคะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเตียงนอน ซึ่งเตียงนอนนะคะ ห้องนี้เขาจะให้มาเป็นแบบ king size เลยค่ะ มีขนาดกว้างใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วบนเตียงเนี่ยเขาก็จะมีหมอนเตรียมไว้ให้ 4 ใบด้วยกันค่ะ ในอีกฝั่งหนึ่งของเตียงนะคะ เขาก็จะมีเป็นเหมือนกับเคาน์เตอร์บาร์ค่ะ เราสามารถนั่งทำงานได้นะคะ แล้วในบริเวณนั้นนะคะ เขาก็จะมีวาง welcome fruit ต้อนรับเราด้วยค่ะ และบริเวณหัวเตียงนี้นะคะ เขายังมีโต๊ะขนาดใหญ่เหมือนกันค่ะ ถ้าสมมติว่านั่งทำงานที่โต๊ะด้านข้างแล้วยังไม่ถูกใจ มาบริเวณนี้ได้เลยค่ะ กว้างขวางแล้วก็ใหญ่กว่ามากๆเลย ที่สำคัญนะคะ โต๊ะนี้ถ้าสมมติว่าเราเปิดโต๊ะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นกระจกสำหรับแต่งหน้าได้ด้วยล่ะค่ะ มาดูในส่วนของห้องน้ำกันบ้างค่ะ เข้ามานะคะ เราก็จะเจอกับในส่วนของอ่างอาบน้ำก่อนเลยค่ะ อยู่ตรงกลางนะคะ และบริเวณด้านนี้นะคะ เขาก็จะเป็นเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าพร้อมกระจกแยกกัน2ฝั่งนะคะ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำที่จะมีโถสุขภัณฑ์อยู่ ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็น shower box ค่ะ หรือว่าห้องอาบน้ำ นอกจากห้องอาบน้ำแบบ shower box indoor แล้วนะคะ ที่นี่เขายังมีโซนอาบน้ำแบบ outdoor ให้เราด้วยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกัน เดินออกมาบริเวณนี้นะคะ เราก็จะเจอกับโซนอาบน้ำแบบ outdoor ค่ะ ซึ่งบริเวณนี้นะคะ เขาก็จะเตรียม rain shower ไว้ให้เราถึง2หัวเลยล่ะค่ะ Facility ของที่นี่นะคะ นอกจากจะมีสปา ยิม แล้วก็ยังมีสระว่ายน้ำอีก 2 สระด้วยกันค่ะ โดยสระว่ายน้ำแรกนะคะ จะอยู่ใกล้ๆกับบริเวณล็อบบี้ค่ะ ซึ่งสระนี้นะคะ จะเป็นสระระบบน้ำเกลือค่ะ แล้วก็จะมีอีกสระหนึ่งนะคะ ที่อยู่บริเวณชายหาด ซึ่งสระนั้นจะเป็นแบบคลอรีนค่ะ สำหรับห้องอาหารของที่นี่นะคะ จะใช้ชื่อว่าห้องอาหาร Sea Sky ค่ะ แล้วก็จะมีบาร์ Sundowner อยู่ตรงนี้นะคะ บริเวณริมชายหาดเลยล่ะค่ะ เป็นห้องอาหารที่บรรยากาศดีมากๆ แล้วก็เป็นห้องอาหารเพียงหนึ่งเดียวของที่นี่ด้วย รายอาหารเช้าของที่นี่จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ มีครบทั้งขนมปัง เบเกอรี่ อาหารอุ่นร้อน แพนเค้ก ก๋วยเตี๋ยว ซีเรียล น้ำผลไม้ ส่วนอาหารกลางวันจะเป็นเมนู à la carte เลือกสั่งได้ทั้งอาหารไทยและ western ตอนเย็นทางรีสอร์ทมีบริการจัด Dinner on the Beach จัดเป็นซุ้มให้นั่งทานอาหาร โชคดีค่ะ เย็นวันนี้ฟ้าเปิดพอดี เราก็เลยได้วิว sunset ริมชายหาด บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ และอีกหนึ่งกิจกรรมไฮไลท์นะคะ ที่ทางโรงแรมมีนะคะ ก็คือการล่องเรือชมพระอาทิตย์ตกหรือว่า Sun Cruise ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เรากำลังมาล่องเรือกันค่ะ เดี๋ยวตามไปเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ ก่อนเราจะกลับโรงแรมวันนี้นะคะ ทัวร์ของเรายังไม่จบค่ะ เขาจะพาเรามาแวะตรงนี้นะคะ ซึ่งบริเวณนี้จะเป็นสันทรายนะคะ ที่จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อน้ำลงถึงจุดจุดหนึ่งเท่านั้นค่ะ และบริเวณนี้นะคะ ถ้าใครโชคดีมาวันที่ฟ้าเปิด เราก็จะได้เจอ sunset กับบริเวณสันทรายนี้สวยมากๆเลยล่ะค่ะ และนี่ก็คือรีวิว Layana Resort and Spa ที่เกาะลันตา ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ช่อง TiewJourney นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ